สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ช่องร็อกกี้อินดี้สายจ๊วด แล้วก็ ช่องทีมงานโทรหนึ่งทุกช่องนะครับ ตอนนี้ก็รอบเย็นแล้วครับ รอบเย็นแล้ว ตอนนี้สี่โมงเย็น รอคิวยาวเลยครับ เอ่อ หมอบอีกคันแล้วเป็นไรอ่ะ โอลิงแตก อ๋อ แมคโครโอลิงแตกนะครับ คันหนึ่ง มีหน้าต่อคิวยาวเลยครับ หอนดีมากเลยเทอร์โบคันนี้ นะครับ ก็ ในบ่อก็เหมือนเคยครับ คิวยาวเหยียดเลยครับทีนี้ เจ้าเก่าเวลาเดิม <laughs> นี่ครับ ก็มีกี่คันในบ่อหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ หกเจ็ดแปดนะครับ ผมเป็นคิวที่แปดนะครับ ถ้าเสียเกียรติวิ่ง ผมเป็นคิวที่แปดถ้าเสียเกียรติไม่วิ่ง ผมก็เป็นคิวที่เจ็ดนะครับ <laughs> อันนี้ม้าขาวครับ น้องนนท์น้องนนท์ รอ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 ใส่ดินครับ รอใส่ดิน ดินครับดิน ดินครับดิน เต็มกล่องครับเต็มกล่องรถละห้าร้อยรถละห้าร้อยมีใครสนใจไหมครับ พับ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  ใครมาเผาถ่านในนี้เนี่ย เห็นไหมเนี่ย โอ้ รถคันนี้ขายถ่านด้วย โลมีใครอยู่ไหม ขายถ่านด้วยเหรอ โอ้ มีคนเผาถ่านในนั้นด้วย <laughs> บอโบสบอโบส อันนี้ก็ มาเพิ่มอีก สามคันครับ เหนื่อยบ่ เหนื่อยบ่ โอ้ นี่ชอบเลิกงานก่อนเวลาอยู่เรื่อยเลยนี่คันนี้นี่ยังไงนี่ สาไม่ดูแลเลยสาออกไปแปลงแป๊บเดียวกลับมาหมอบแล้ว โอลิงตัวไหน โอ้ สายใช่ไหม ถอดแล้ว
เราไปซื้อแล้ว
เยิ้มเลยครับ น้อยใจ <laughs> เมื่อวานเมื่อวานแท็กข้างนี้หลุด นี่แหละเวลามันเป็นมันก็จะเป็นติดติดกันเลย
เริ่มไง
อืม สายไฮดรอลิกแตก
ตัวนี้แตก
โอลิงใช่ไหม โอลิงหัวใจนะ ตรง
เนี่ยตัวใส่ซ้ายนะ ตัวข้างล่างมองเห็นหรอ
โอ้
น่ะก้มอยู่ข้างหลัง
เออ สายเข้าหัวใจพอดีเลย รถใหม่ครับรถใหม่ นี่ครับเต็มเลยแฉะเต็มหมดเลย อ๋อ โอลิงชุดสวิง โอลิงชุดสวิง อึ๊บ
ปั๊มเลยแม่
ชุดปั๊มเหรอ
อยู่ได้
สวิงได้อยู่ใช่ไหม แล้ว
ไม่ ฮะ ไปเราไปลึก ไปบางใจหมด
ตกลงลึกแค่นี้เหรอ
ไปตัวได้แค่นั้นเลย เจ็ดเมตร
เจ็ดเมตรใช่ไหม แข็งโป๊กเลย ตรงนู้นนี่จอดไม่เข้า อู้เองทิ้งใส่ท้ายรถพี่นึกว่าระเบิดลง บุ้ม พอไปดำค่อยค่อยรู้ว่าโอ้โหอย่างใหญ่เลย <laughs> ก้อนอย่างใหญ่เลย แล้วยายแกอะไรอีกอะ อะไรอะไร อะไรบดอะไร ไอ้บด เอ้ยเอ้ย เอ้ยนี่นี่ อันนี้ <laughs> แกล้งมันซะเลย
เมตรเมตร
เออ ช้างน้อยเดินหอบครับคันนี้ นี่แหละแมคโครเสียตินไอ้คันเล็กอ่ะ คันศูนย์สี่ห้าเวลาเดินเบาเดินอย่างนี้เลย แต่เวลาทำงานนี่เครื่องนี้เงียบกิ๊บไม่มีเทอร์โบนะแต่เครื่องนี้เงียบกิ๊บเลย
คือเฮ้ยโรโรโรตุ๊กตาเบียนน้อย เฮ้ยเฮ้ยกันหน่อย
<laughs> นี่ตุ๊กตาไม่เคยอาบน้ำเลยนะ
คือเฮ้ยกันหน่อย เยอะเนาะ
<laughs>
เมื่อแต่ตรงกี่ลมกี่เมียแต่เจ๊งต่อตอนตรงก็ตลีเรา
ตักคันเดียวไปก่อนครับ รอ เสียเบนซ์ไปซื้อโอลิงอยู่ ให้ผู้จัดการไปซื้อโอลิงผู้จัดการเบนซ์ แล้วพวกนั้นมายัง พวกที่ไปเอารถกันมายัง
นะ
ยังไม่มา
มาพรุ่งนี้บ่ หรือมาเย็นนี้
มาวันนี้แหละ
มาคืนนี้นะ
ออกมาออกมาคืนนี้เลย
มาคืนนี้เลย
ได้กี่ได้มากี่คันเลยอยู่
สาม
ได้มาสามคัน
ได้กี่คันเองนะ
สามคันมั้ง
เทรลเลอร์ยังไม่เสร็จ
ได้เดก้าแล้วก็โซ่ คันที่สามคันอะไร
มันมีไม่ใกล้คันหนึ่ง
ไม่ใกล้กันเลย
อ๋อ นี่ร้อนว่าจะไปขับสิบสองล้อเลยไม่ได้ขับเลยดิ ขับมาสองล้อก่อน <laughs> โดนแกล้งเลยบด
มันดันไม่ไป
ก็แข็งโป๊กเลยครับน่าจะเจาะได้เพียงแค่นี้นะครับ ได้แค่เจ็ดเมตร ดูนู่นตรงนู้นก็เจาะไม่เข้าแล้วครับ เพราะว่าเจอดินดาน ดู ออกเป็นแผ่นๆเลยครับกอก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 เลยอ่ะ ตอนนี้เจอดินดานเป็นชั้นๆเห็นไหมครับเนี่ย แตกออกเป็นชั้นๆเลย โอ้โห ควันขึ้นเลยอะ สวิงตามเลยอะหมุนกล้องหมุนกล้องสวิงตามเลยนะพี่น้องนะ นี่ <laughs> สวิงเป็นสวิงเป็นแมคโครเลย โอ้ยกล้อเลยแมคโครอ่ะ แข็งจัด แมคโครนี่ถ้าเจอดินอย่างนี้นี่ฟันหมดเร็วครับ ฟันแมคโครจะหมดเร็วมาก เพราะว่าดินดานแบบนี้ก็คือ มันจะ เป็นดินดาน ออกทรายมีเม็ดทรายเม็ดหยาบๆหน่อยครับ จะทำให้ฟันแมคโครหมดเร็ว เดี๋ยวก็แต่งองค์ทรงเครื่องทีนี้ อ่ารีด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 กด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  ไป ต่อไปก็เดี๋ยวให้ น้องนนท์เข้ามาครับน้องนนท์ อ่าเสียสาขึ้นขับแทนแล้ว นนท์มานนท์ นนท์นนท์ เดี๋ยวเจ้าม้าขาวเข้ามาครับเอาม้าขาวเข้ามา เอาตรงไหน นี่เอา เอามันจะถอยไปไหนอ่ะ <laughs> ถอยเป็นวงกลมเลย
ว่า
เออ <laughs> ถอยเป็นวงกลมเลย อืม เอา <laughs> อันนี้หลอนแมคโครแล้วดีแมคโครไม่ ครับ เดี๋ยวเรามาดู ตักดินใส่เจ้าม้าขายแล้วไอ้ม้าขาวแล้วเราจะไปเลื่อนของเราลงมาครับ เลื่อนรถเรา ก็รอกันนานหน่อยนะครับเนื่องจากว่ารถมันเยอะครับรถมันหลายคัน แต่ถ้าตักแมคโครตักอยู่สองคันก็แป๊บเดียวครับ บางรอบก็แมคโครได้จอดรอรถนะฮะ ซีน มาจากปั๊ม ก็ แมคโครขับเป็นหลายคนก็ดีอย่างนี้แหละครับก็คือใครเหนื่อยก็ลงมาพักได้ จะได้ไม่ อ่าไม่ล้าครับจะได้ไม่เมื่อยไม่ล้า
เดี๋ยวนี้ มาได้แล้ว โอเค
ตอนนี้ก็รวมพลแล้ว เสียเกียรติจอดแล้ว จอดเลยใช่ไหมเนี่ย
ก่อนเลย ไปรอบเย็นทีเดียว
<laughs> รอบเย็นทีเดียวใช่ไหม เดี๋ยวมีชดเชยครับมีชดเชย
พวกแปมโม่หรือไปจะติ๊กติ๊กโม่ดิ ไปแปมจะมาแปม
สายปวงสายปวง <laughs> หลับแล้วหลับแล้วเปล่า <laughs> ไม่ต้องบรรยายครับช็อตนี้ก็ดูไปเรื่อยๆครับดูไปเรื่อยๆไม่รู้จะ บรรยายอะไรให้พี่น้องฟังเพราะว่าสเปคลงสเปครถเราก็ไม่เก่งนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ดูกันเพลินๆแล้วกัน <laughs> น่าจะได้ไป เพิ่มน้ำมันใส่อีกสักสองร้อยแล้วมั้งเนี่ย <laughs> มัวมัวมัวแต่ดูฝั่งเนี่ย ฮะ ลืมปิดบลูทูธ <laughs> อืม อ่ะ จะมาขาวเสร็จเรียบร้อยครับอัดเรียบร้อยแล้ว ต้องกดดินนะครับถ้าไม่กดดินเดี๋ยวดินมันจะหล่นใส่ทางเขา ต้องกดดิน เวลาเราไปถึงยูเทิร์นครับเวลาเราตีโค้งนะครับ เวลาเราตีโค้ง อ่ามันจะสาดเขาเรียกว่ามันจะสาดดินลงถนนนะครับมันจะหล่นใส่ถนนหลวง อ้อย เรามาดูเจ้าม้าขาวขึ้นบ่อกันครับ นานๆทีได้ลงมาทำคลิปข้างล่างครับโอ้โยกเยกโยกเยกครับพี่น้อง เอ้าเอ้ยเยอะเอ้ยเอ้ย <laughs> อ่า อันตะเก็บ ลั่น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 อ่าย่า เอ้ย ต่อไปก็เสียแฟม นี่ก็สายลั่นเหมือนกันครับนี่ ตัวลั่นเลยคันนี้ โอ้ ดอกยางบ่มีเนี่ยบืนดีแท้ดอก
มือเดียวละหมดแล้ว ก็ได้แล่นแล้วล่ะ
<laughs> เออ
ขาดมวงให้ หมอนั่นแน่ หมอคนขับไปโคตร
อ่า อ่า เดี๋ยวละสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ๆน้องๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไปเอารถลงมา เพื่อใส่ดินนะครับ นี่ก็ รถรอเราอีกคันหนึ่งเพิ่งมาช่วงบ่ายนี่เองครับคันนี้ น้องเขาเรียนหนังสืออยู่นะครับดูหม้อก๋วยเตี๋ยวเลยไม่รู้ว่าหม้อก๋วยเตี๋ยวหรือแทงน้ำครับเนี่ย ทำไมมันใหญ่ได้ใจอย่างนี้ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ให้พี่ๆน้องๆกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับอย่าลืม ชมคลิปให้มีความสุขและสนุกสนานกับการดูการชมนะครับสวัสดีครับ